ทุกคนเคยเห็นลูกบอลปริศนานี้ไหมครับ บางทีคุณอาจจะเคยตายแล้วไปเห็นมันมาก่อนแล้วก็ได้ครับ แต่คุณเนี่ยแค่โดนลบความทรงจำแล้วกลับมามีชีวิตแบบปกติก็เป็นได้ เพราะนั่นก็คือหนึ่งในพลังของบอลที่มีชื่อว่า GantZ นั่นเองครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องนักสืบคุงอีกเช่นเคย มาพร้อมกับเรื่องราวและปมปริศนาในเรื่องของ GantZ กันครับ และในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีการเฉลยเรื่องราวของปมทุกอย่างในเรื่องนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับเกิดจากความรักของผมต่อ GantZ ล้วนเลยนะครับก็คือจริงๆมันมี 37 เล่มแต่ถือได้แค่นี้นะครับ GantZ เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ตีแผ่มุมมองด้านมืดของความเป็นมนุษย์ออกมาได้ดีเยี่ยมเลยครับ คือไม่ว่าจะเป็นสัญชาตญาณดิบความดิบเถื่อนของมนุษย์ความเห็นแก่ตัวหรืออะไรแบบนี้นะครับ คือเรื่องเนี้ยจัดเต็มมากจริงๆ และเรื่องราวของ GantZ เนี่ยจะเป็นเช่นไรนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลย GantZ คือบอลที่สามารถควบคุมความเป็นและความตายของมนุษย์ได้ ใครที่ไม่เคยดูนะครับ ผมจะขอแนะนำบอล GantZ กันคร่าวๆก่อนเลยนะครับเพราะนี่คือสิ่งที่น่าพิศวงในโลกของมังงะเลย จริงๆ เรื่องราวของ GantZ เนี่ยจะถูกเล่าโดยตัวละครเอกอย่างคุโรโนะเคครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเอกที่นิสัยค่อนข้างแย่เลยครับ เป็นประเภทที่คอยด่าคนอื่น คอยนินทาคนอื่นในใจไม่หยุดยั้งเลยครับ อย่างลุงที่ยืนตรงนั้นเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาว วันๆก็คงไม่คิดอะไรมากมายหรอก ยิ่งวัยรุ่นพวกนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงสมองก็มีไว้แค่วางอยู่ในหัวเท่านั้นแหละ ส่วนตาลุงคนนี้เนี่ยสักวันก็คงตาย จะเป็นอะไรก็ช่างเถอะ อาจจะคล้ายกับใครหลายๆคนก็ได้ อย่างเช่นผมล้อเล่นนะครับ นั่นเป็นแค่มุกตลกฝืดๆของผมละกัน แต่ว่าวันหนึ่งครับ ขณะที่เขากำลังรอรถไฟฟ้า และกำลังกลับบ้าน เขาก็ได้เจอกับเพื่อนเก่าของเขาสมัยประถมครับ ที่ชื่อว่าคาโตมาซารุ แต่นั่นยังไม่ใช่ประเด็นหลักครับเพราะจู่ๆเนี่ยก็ได้มีคนเมาไร้บ้านคนหนึ่งที่เดินตกรางรถไฟไปครับทำให้คาโต้เนี่ยก็อ้ำอึ้งว่าจะช่วยดีหรือเปล่า แต่สุดท้ายคาโต้เนี่ยก็เลือกที่จะช่วยครับ แต่ด้วยความที่ลงไปช่วยคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ไหวสักเท่าไหร่ คาโต้เนี่ยก็เลยเรียกร้องความช่วยเหลือจากคนอื่นครับ จนกระทั่งเขาได้ไปพบกับคุโรโนะเคครับ ซึ่งเป็นเพื่อนในวัยเด็กของเขา เขาจึงขอให้คุโรโนะเคเนี่ยมาช่วยเหลือเขาหน่อย เคจัง นั่นเคจังใช่ไหม ซึ่งจริงๆคุโรโนะเคเนี่ยก็ไม่ได้อยากช่วยเท่าไหร่หรอกครับ แต่มีสายตาและเสียงจากผู้คนรอบข้าง โอ้ยจะมองมาที่กูทำไมเนี่ย พวกมึงอยากไปก็ไปกันเองดิทำให้คุโรโนะเคในท้ายที่สุดเนี่ยก็ได้ช่วยครับ แต่ทว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันกลับมาได้ทันควัน แม้สุดท้ายนะครับจะสามารถช่วยคนไร้บ้านคนนั้นไว้ได้ แต่ทั้งสองคนกลับพบกับชะตากรรมที่ไม่คาดคิดครับเพราะรถไฟฟ้านั้นได้พุ่งชนทั้งสองคนจนเสียชีวิตในที่สิ้นสุด เสียชีวิตที่ว่าเนี่ยก็คือร่างกายแหลกสลายนะครับ เป็นการตายที่ผมไม่อาจใส่ภาพให้ทุกคนได้เห็นจริงๆ แต่ก็เพราะเหตุนั้นนั่นแหละครับปอน GantZ ก็ได้ทำงานในช่วงเวลานั้นพอดี และได้ลากทั้งสองคนเนี่ยเข้าไปในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยผู้คนอีกหลายคนเลยครับ และมีลูกบอลทรงกลมสีดำประหลาดลูกหนึ่ง ซึ่งบอลประหลาดอันนี้เนี่ยแหละที่มีหน้าที่ในการลากคนที่ตายไปแล้วนะช่วงเวลานั้นเข้าสู่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ครับ ซึ่งมันจะเป็นเลเซอร์ที่เหมือนกับการสแกนร่างกาย ซึ่งเลเซอร์ของบอล GantZ อันนี้เนี่ยจะสามารถดึงทุกชิ้นส่วนของร่างกายของคนคนนั้นไปได้ครับ แม้แต่เลือดหยดสุดท้ายก็ตาม และสามารถสร้างร่างกายใหม่ที่สมบูรณ์แบบ และมีชีวิตใหม่ขึ้นมาได้อีกครั้ง ใช่ครับ ทุกคนน่ะได้ตายไปแล้ว แค่ถูกสร้างร่างขึ้นมาใหม่ เป็นตัวตนเดิม แต่ก็เป็นตัวตนเดิมที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่อยู่ดีครับ ทุกคนจะเรียกว่านี่คือร่างโคลนหรือร่างจริงก็ได้ แต่สำหรับผมเรื่องนี้สอนให้เรารู้ตลอดครับว่ามนุษย์มันก็แค่หน่วยความจำหนึ่งเท่านั้นแหละครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่านี่มันอิเซไคหรือว่าต่างโลกหรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะเป็นโลกแห่งความตาย แต่มันไม่ใช่เลยครับเพราะนี่ยังเป็นโลกแห่งความเป็นจริงอยู่ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้อยู่ห้องกันสึไปสักพักครับ ก็จะได้มีเสียงเพลงดังขึ้น
新しい朝が来た。
และหลังสิ้นสุดของเสียงเพลงก็จะมีข้อความสีเขียวปรากฏขึ้นมาที่ลูกบอลสีดำลูกนี้ ข้อความนี้เนี่ยจะแจ้งให้ผู้ที่อยู่ในห้องทราบว่า
ชีวิตของพวกเจ้าเนี่ยได้สิ้นสุดอายุขัยไปแล้ว อยู่ที่ข้าว่าจะใช้ชีวิตใหม่ของพวกเจ้านั้นยังไง และนี่คือข้อตกลง
และหลังจากนั้นกันสึเนี่ยก็จะแสดงภาพของข้อมูลสั้นๆ ของเป้าหมายที่ต้องกำจัด ซึ่งเป้าหมายที่ว่านั่นน่ะก็คือมนุษย์ต่างดาวที่อาศัยอยู่บนโลก และมีรูปร่างที่หลากหลาย อย่างเช่นไดโนเสาร์ หุ่นยนต์ รูปปั้น และสิ่งมีชีวิตประหลาดอย่างอื่น และบอลกันสึก็จะเปิดด้านข้างออกมา โดยภายในเนี่ยมันจะเผยให้เห็นถึงชายหัวโล้นเปลือยกาย ที่กำลังสวมเครื่องช่วยหายใจ และมีสายไฟเนี่ยเชื่อมต่อกับศีรษะของเขา และลูกบอลทรงกลมของกันสึและชายเปลือยคนนั้นนะครับไม่สามารถถูกฆ่าได้ อย่างน้อยๆ ก็จากผู้เล่นในเกม จะมีฉากที่ผู้เล่นกันสึเนี่ยเคยลองทำลายอยู่ครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นผลอะไรเลย ที่ด้านหน้าเองก็จะมีชั้นวางด้วยครับ ที่จะยื่นมาพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆสำหรับผู้เล่นที่ใช้ในภารกิจนี้ ซึ่งนั่นก็คือชุดดำพิเศษครับ ซึ่งเป็นชุดที่ลูกบอลกันสึเนี่ยสร้างขึ้นให้พอดีกับแต่ละคนครับ ชุดนี้เนี่ยจะสามารถมอบพลังเหนือมนุษย์ทางด้านกำลังความเร็ว ความสามารถในการกระโดด และยังมีความสามารถในการป้องกันความเสียหายบางส่วน เป็นชุดที่แข็งแกร่งมาก ไม่ว่าเราจะโดนกระสุนปืน หรือแรงอัดอันมหาศาล เราก็จะไม่บาดเจ็บอะไรเลยครับ แม้แต่จะโดนตรงหน้าที่ไม่มีชุดก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเจอมนุษย์ต่างดาวที่แข็งแกร่งเกินไป ชุดอาจจะพังได้ครับ ซึ่งถ้าชุดพังมันจะมีของเหลวสีดำไหลออกมาจากชุดครับ ซึ่งแสดงว่าเราควรที่จะหนีมากกว่าสู้แหละครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นชุดที่เหมือนกับการคอสเพย์ครับ ผู้ที่เข้าร่วมภารกิจของกันสึครั้งแรกเนี่ยมักจะไม่ใส่ครับ เพราะว่าชุดมันดูเบียวเกินไปครับ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้ และสิ่งต่อมาคือ controller ครับทำหน้าที่เป็นเรดาร์ตรวจจับศัตรู และเป็นอุปกรณ์อำพรางตัวด้วยครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ค่อยโผล่ในเนื้อเรื่องด้วย และไปที่อย่างสุดท้ายนะครับ คือปืนทั้ง 3 ประเภทที่ใช้ในการต่อสู้กับศัตรู อย่างแรกคือ X Gun ครับ เป็นอาวุธคล้ายปืนขนาดเล็ก ซึ่งปืนปืนนี้เนี่ยเป็นกระสุนพลังงาน ที่เมื่อยิงไปแล้วเนี่ยจะระเบิดเป้าหมายหลังจากผ่านเวลาไปช่วงเวลาหนึ่งครับ ต่อมาเป็น X Shotgun มีระบบทำงานคล้ายกับ X Gun ทุกอย่างเลยครับ แต่ออกแบบมาให้สำหรับยิงระยะไกลที่มีความแม่นยำสูงกว่า และต่อไปคือ Y กันครับเป็นอาวุธที่มีระบบล็อกเป้าเหมือนกับ X กันแต่ว่าการยิงนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้พลังงานระเบิดครับแต่มันจะยิงเลเซอร์ตาข่าย 3 เส้นออกไปครับซึ่งเป็นตาข่ายที่รัดเป้าหมายอย่างแน่นหนาและหลังจากนั้นจะฝังสมอเข้ากับพื้นดินเพื่อยึดร่างเอาไว้และเมื่อขั้นตอนนี้เสร็จสิ้นเนี่ยเป้าหมายจะถูกส่งออกไปด้วยวิธีการเดียวกับที่กันสึเนี่ยใช้ส่งผู้เล่นออกไปทำภารกิจครับแต่ก็ไม่เป็นที่แน่ชัดครับว่าสิ่งที่ถูกส่งออกไปนั้นเนี่ยมันถูกส่งไปที่ไหนกันแน่หลังจากผ่านช่วงเวลาเตรียมตัวไปแล้วทุกคนจะถูกส่งไปที่สถานที่ทำภารกิจให้ไปต่อสู้กับเหล่ามนุษย์ต่างดาวโดยในตอนแรกเราจะไม่มีทางรู้เลยครับว่าบอลกันสึเนี่ยมันมีเป้าหมายอะไรกันแน่ทำไมเราถึงต้องไปต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวแต่มันจะมีการเฉลยในภายหลังครับและคลิปนี้ก็จะมีการเฉลยเช่นเดียวกันซึ่งนอกเหนือจากการทำภารกิจแล้วเนี่ยก็ยังมีเวลาในการทำภารกิจด้วยครับซึ่งต้องทำตามระยะเวลาที่กำหนดแต่ทุกคนคงกำลังคิดว่าถ้าไม่เสร็จตามที่กำหนดเนี่ยหัวก็คงจะระเบิดหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่เลยครับเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะขออธิบายไว้ที่หลังละกันขออธิบายเรื่องอื่นและ setting เรื่องราวอื่นๆให้ครบก่อนละกันนะครับอย่างเช่นเรื่องอาณาเขตในการทำภารกิจซึ่งห้ามออกอาณาเขตโดยเด็ดขาดเพราะแต่ละคนเนี่ยจะมีไมโครชิปที่ฝังอยู่ในสมองหากใครที่เดินออกจากสถานที่ทำภารกิจระเบิดภายในสมองเนี่ยก็จะทำงานทันทีส่วนสถานที่ในการทำภารกิจเนี่ยมันจะไม่ค่อยไกลจากเมืองนั้นมากครับยกเว้นบางภารกิจจริงๆนะและสิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือเมื่อทำภารกิจแล้วเนี่ยจะไม่มีใครสามารถมองเห็นคนที่ทำภารกิจกันสึได้ครับรวมทั้งมนุษย์ต่างดาวในภารกิจด้วยครับแต่สถานที่อะไรเนี่ยก็ยังคงพังได้อยู่ดีรวมถึงถ้ามีใครที่เข้ามาในพื้นที่เหตุการณ์นี้ก็สามารถโดนลูกหลงได้เหมือนกัน
เฮ้ยมึงดูนี่ดิเหมือนมีอะไรล่องหนอยู่ตรงนี้เนี่ยอะไรวะมึงพูดถึงอะไรเนี่ย
เพราะนี่ไม่ใช่โลกในกระจกหรือว่าโลกหลังความตายแต่อย่างใดแต่มันคือโลกแห่งความเป็นจริงที่เอาคนตายเนี่ยมาชุบชีวิตขึ้นมาใหม่และเอาไปต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวเหมือนกับเกมเกมหนึ่งครับและเมื่อภารกิจได้เสร็จสิ้นจนครบแล้วคุณจะถูกลากกลับไปในห้องของกันสึอีกครั้งและแม้ว่าร่างกายของคุณจะบาดเจ็บแค่ไหนไม่ว่าจะแขนขาดขาขาดลำไส้ทะลักหรืออะไรก็ตามตราบใดที่คุณยังมีชีวิตอยู่คุณจะถูกลากกลับไปแบบครบ32ซึ่งนั่นก็คือข้อดีของกันสึเลยครับหากพวกเขาเนี่ยสามารถรอดชีวิตจากการทำภารกิจได้สำเร็จแต่ละคนเนี่ยจะได้รับแต้มครับซึ่งแต้มเนี่ยก็จะได้รับตามมนุษย์ต่างดาวที่ฆ่าได้และความยากในการฆ่ามันด้วยนะครับและหลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็จะได้รับอนุญาตให้ออกจากห้องและกลับไปใช้ชีวิตตามปกติครับจนกว่ากันสึเนี่ยจะเรียกตัวกลับมาอีกครั้งเพื่อทำภารกิจในครั้งถัดไปส่วนเรื่องถ้าทำภารกิจตามเวลาที่กำหนดไม่ได้ผู้เล่นจะโดนส่งกลับมาแต่ว่าคะแนนที่เราสะสมมาเนี่ยจะเหลือเพียงแค่0เท่านั้นครับพร้อมกับภารกิจหน้าเนี่ยก็จะมีการมอบหมายให้ทำคะแนนให้มากกว่านี้ไม่งั้นหากหมดภารกิจครั้งถัดไปแล้วคะแนนไม่ถึงตามที่กำหนดเอาไว้เนี่ยก็จะได้หัวระเบิดเช่นเดียวกันครับแต่นอกจากเรื่องนั้นจะทำให้หัวระเบิดแล้วเนี่ยกันสึเองก็ยังมีข้อห้ามหนึ่งครับที่เมื่อเราเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตตามปกติแล้วเนี่ยก็คือห้ามทำเลยนั่นคือการที่ห้ามปล่อยข้อมูลของกันสึให้มันรั่วไหลออกไปหากคุณได้เล่าให้ใครสักคนฟังไมโครชิปในหัวเนี่ยมันก็จะระเบิดออกมาทันทีหรือแม้แต่ใช้สิ่งของอาวุธจากโลกกันสึให้คนภายนอกได้เห็นและรับรู้ถึงเรื่องราวของความเป็นจริงคนคนนั้นจะต้องมีชะตากรรมอันเป็นไป แต่มันก็ยังมีมุมเหลี่ยมๆของเรื่องนี้อยู่ดีครับ นั่นคือถ้าคุณเนี่ยได้เผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับการสื่อผ่านอินเทอร์เน็ตครับ เรื่องราวตรงนี้เนี่ยจะไม่ถือว่าเป็นการเล่าโดยตรง และคุณเนี่ยก็จะไม่โดนหัวระเบิดครับ และนั่นก็คือปฐมบทของเรื่องกันสึที่เป็นปริศนากันมาอย่างยาวนาน ที่ไม่มีใครรู้เลยว่าจริงๆ แล้วนอกจากการเก็บคะแนนเนี่ยมันมีไว้ทำอะไรได้บ้าง โดยเรื่องราวเนี่ยมันก็จะเล่าวนเวียนไปเรื่อยๆครับเกี่ยวกับการตามล่ามนุษย์ต่างดาวไปเรื่อยๆ และไขปมปริศนาเกี่ยวกับเรื่องราวของบอลกันสึไปเรื่อยๆครับว่าสิ่งสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่ และมีเป้าหมายอะไรกัน จนกระทั่งความจริงเนี่ยได้ถูกเฉลยครับถึงการเก็บแต้ม 3 ข้อด้วยกัน เมื่อเก็บแต้มจากการฆ่ามนุษย์ต่างดาวได้ถึง100แต้มครับก็จะสามารถเลือก choice ได้ว่าจะเอา100แต้มเนี้ยไปทำอะไรกันแน่ choice ข้อที่ 1 ก็คือจะได้รับการปลดปล่อยครับ แต่จะถูกลบความทรงจำซึ่งเมื่อทำเช่นนี้ไปแล้วเนี่ย พวกเขาจะได้รับการปลดปล่อยออกจากเกม แต่บางคนเนี่ยอาจจะมีความทรงจำบางส่วนได้อยู่ครับ แต่ส่วนใหญ่มักจะลืมเรื่องราวหลาย ๆ อย่างไปเลยครับ ถ้าเกิดเรื่องราวนั้นมันเกิดช่วงระหว่างการสื่อนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมกล้ามั่นใจแน่ ๆ ครับ นั่นคือความรู้สึกที่มันจะคงอยู่กับคนคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกรักโลภโกรธหลง ทุกสิ่งทุกอย่างนี้จะยังคงอยู่กับคนคนนั้นตลอดไปครับ แม้ว่าความทรงจำทั้งหมดจะหายไปตลอดกาลแล้วก็ตาม choice ที่ 2 กันสึเนี่ยจะสามารถมอบอาวุธที่เหนือมนุษย์ให้กับผู้เล่นได้ ซึ่งอาวุธที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นอาวุธที่มีความรุนแรง มากกว่าที่ผมเนี่ยได้กล่าวไปข้างต้นครับ อย่างเช่นชุด hard suit ที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าชุดปกติทั่วไป หรือแม้แต่หุ่นยนต์รบรวมไปถึงปืน Z gun ด้วยครับ และข้อสุดท้ายกันสึเนี่ยสามารถคืนชีพให้กับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วได้ แต่ว่าต้องเป็นชีวิตของมนุษย์ที่กันสึเนี่ยได้สแกนเอาไว้แล้วนะครับ ก็คือถ้าสมมุติคุณจะชุบชีวิตกับพ่อแม่ที่เสียไปแล้วของคุณเนี่ย แต่เขาไม่เคยเข้าข่ายในการถูกเรียกโดยกันสึมาก่อนเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะชุบชีวิตได้ครับ และการชุบชีวิตเนี่ยก็เป็นการชุบชีวิตที่เรียกได้ว่า ดึงคนคนนั้นในอดีตล่าสุดที่มีความทรงจำแค่นั้นครับ ที่เหมือนกับการดึงข้อมูลบนคอมพิวเตอร์เลยครับ ไม่ว่าไฟล์นั้นเนี่ยมันจะเก่าหรือใหม่ แต่เมื่อโอนย้ายเข้าไปแล้ว โปรแกรมเนี่ยมันก็จะ run ต่อไปทั้งแบบนั้นเลยครับ แม้ว่าตัวเขาในโลกของความเป็นจริงจะหายไปหลายเดือน แต่ความรู้สึกจริง ๆ ของคนคนนั้นเนี่ยจะเหมือนกับแค่การกระพริบตาก็แค่นั้นเลยครับ แต่นอกจากนั้นเองหลังจากการล่ามนุษย์ต่างดาวไปหลายต่อหลายครั้ง เราจะได้พบกับความจริงครับ ถึงรหัสโค้ดที่จะบ่งบอกบางสิ่งกับเรามา นั่นคือเมื่อพูดกับบอลกันสึว่า Catastrophe บอลกันสึจะได้โชว์ตัวเลขจำนวนหนึ่งออกมา ซึ่งนั่นก็จะมีตัวละครในเรื่องอธิบายไว้ว่ามันคือระยะเวลาของสงครามนิวเคลียร์ที่จะทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของมนุษยชาติให้สูญสิ้นไป แต่แท้ที่จริงแล้วมันคือสงครามครั้งสุดท้ายในเรื่องกันสึต่างหากครับ เมื่อเวลาของบอลกันสึได้เหลือศูนย์มนุษย์ที่อยู่ในลูกบอลของกันสึได้เดินออกมาจากลูกบอลนั้น และยังคงทิ้งปริศนาให้เราขบคิดต่อไป และจะได้มีอีกเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในเรื่อง นั่นคือจู่ๆท้องฟ้าก็ได้ถูกย้อมเป็นสีแดง ก่อนที่จะมีมนุษย์ต่างดาวกลุ่มใหญ่บุกเข้ามาที่โลก และเกิดเป็นศึกครั้งสุดท้ายขึ้นมาครับ ซึ่งต่อไปนี้จะเป็นการเฉลยเรื่องราวและไขปมปริศนาเกี่ยวกับลูกบอลGantZทั้งหมดครับ ซึ่งมี spoil แน่ๆครับ ก็สำหรับใครที่ฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับ และสนใจที่จะอยากอ่านนะครับ คือยังไม่อยากโดน spoil อะไรอย่างงี้นะ สามารถลองไปซื้อมาอ่านได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แต่บอกเลยว่าราคาค่อนข้างแรงนะครับ พิมพ์ใหม่คือราคาเล่มละเกือบ 200 อ่ะเนี่ย ดูดิ เล่มละนะครับ เล่มละเกือบ 200 ก็นะ เราอยู่ในยุคที่มังงะเล่มหนึ่งเนี่ยมัน กินข้าวได้ 2-3 มื้อนะครับ แต่ก็คุ้มแน่นอนครับ ถ้าจะซื้อมาอ่านเนี่ย และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาต่อไปนี้จะเป็นการเฉลยปมทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของGantZเลยครับ เมื่อเรื่องราวทุกอย่างถูกคลี่คลายที่ห้องแห่งสัจธรรม ทุกคนที่เข้ามาในห้องนี้จู่ๆก็ได้มีน้ำตาสีเลือดไหลออกมา แต่ว่าเดี๋ยวรอไปสักพักมันก็หายไปเองครับ นอกจากนั้นห้องแห่งนี้เนี่ยจะมีมนุษย์ต่างดาวที่สามารถเปลี่ยนหน้าไปได้เรื่อยๆ ผมขอเรียกมนุษย์ต่างดาวกลุ่มนี้ว่ามนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์พระเจ้าก็แล้วกันครับ จะเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ล่วงรู้ข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับโลก และเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรกันแน่ โดยเรื่องราวทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นเพราะว่ามีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งครับที่ได้ประสบกับวิกฤตแห่งการล่มสลาย โดยโลกเนี่ยถูกกำหนดให้เป็นแหล่งอพยพ และการอพยพเนี่ยมันก็ค่อยๆเริ่มมามากกว่า 30 ปีแล้ว หลังจากที่เหล่าคุโรโนะเคเนี่ยได้มาปราบเอเลี่ยนนะครับ ซึ่งมนุษย์ต่างดาวต่างๆนานาที่เหล่าตัวเอกเนี่ยได้ฆ่าทิ้งไป ก็คือพวกศัตรูที่อพยพมานั่นเองครับ และที่มาเป็นชุดสุดท้ายเนี่ยก็คือเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งมากที่สุด ทั้งระดับทั้งอารยธรรม ทั้งแสนยานุภาพในการรบมันอยู่สูงเกินกว่าที่โลกเนี่ยจะเอื้อมถึงครับ ซึ่งมนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์พระเจ้าเนี่ยพอเห็นแบบนั้นก็เลยส่งเทคโนโลยีทางการทหารมาครับ โดยถ่ายทอดเทคโนโลยีทางทหาร ที่เพียงพอที่จะขับไล่พวกนั้นเนี่ยออกไปจากโลกได้ ในรูปแบบของสัญญาณผ่านลูกสาวของเศรษฐีเยอรมัน ที่สามารถรับข้อมูลที่ว่านั่นได้
17324589687
เพราะงั้นเศรษฐีคนนี้จึงได้รวบรวมนักวิทยาศาสตร์และนักวิเคราะห์สัญญาณมาช่วยในการไขปริศนาครับเกี่ยวกับที่ลูกสาวเขาพูดว่ามันคืออะไร ซึ่งกลายเป็นว่ามันแปลเป็นภาษาภาษาหนึ่งได้อย่างที่คิดไว้เลยครับ จึงทำให้เขาได้สร้างลูกบอลGantZออกมาด้วยเงินของตัวเอง ก่อนที่จะส่งลูกบอลนั้นออกไปทั่วโลก เพื่อที่จะหาคนรวยเนี่ยมาลงขันกันครับ เพื่อดูเกมกีฬาการต่อสู้ระหว่างมนุษย์และมนุษย์ต่างดาว ส่วนเรื่องคะแนนเนี่ยเป็นเพราะเศรษฐีเยอรมันคนนั้นเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงวิธีการครับให้มันเหมือนกับการเล่นเกม โดยการฆ่ามนุษย์ต่างดาวเราก็จะได้แต้มมาแลกเปลี่ยนนั่นเองครับทำให้คนเนี่ยมีแรงจูงใจในการฆ่ามนุษย์ต่างดาวมากขึ้น ทั้งหมดล้วนเป็นแค่เกมที่เศรษฐีคนนั้นเป็นคนสร้างขึ้นมา เป็นเพียงแค่ความโลภของมนุษย์ ส่วนเรื่องมนุษย์ที่อยู่ภายในบอลGantZเป็นเพียงแค่มนุษย์เทียมครับที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อทำหน้าที่เป็น interface สำหรับระบบเป็นแค่มนุษย์เทียมที่ถูกสร้างขึ้นมาอยู่แล้ว ไม่ได้สลักสำคัญอะไรครับ แต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงที่มนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์พระเจ้าเนี่ยส่งเทคโนโลยีทางการทหารมาให้กับมนุษย์โลก ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขา เห็นใจหรือสงสารในตัวมนุษย์ เขาก็แค่ทำเพราะว่าอยากทำแค่นั้นเลยครับ แค่ครั้งหนึ่งเขาเคยโดนลุกรานโดยมนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์นี้มาก่อนครับ ก่อนที่พวกเขาจะไล่ออกไป และมนุษย์ต่างดาวกลุ่มนั้นก็เปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นโลกแทน โดยนิยามความหมายของมนุษย์ในแบบที่มนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์นี้ให้ไว้นะครับ ก็คือมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้ต่างไปจากฝุ่นละอองที่ลมพัดพาไปยังที่ต่างๆเลยครับ ก็เป็นเพียงแค่วัตถุธรรมดาอย่างหนึ่งก็แค่นั้นเลยครับ ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์จากกระแสคลื่นไฟฟ้าความถี่ต่ำอย่างหนึ่ง ไม่ได้ต่างจากเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยครับ แต่ต่างกันตรงที่มนุษย์มีความซับซ้อนที่มากกว่าแค่นั้นเอง มนุษย์ก็เป็นเพียงแค่หน่วยข้อมูลประมาณ 21 กรัม เมื่อเป็นวิญญาณแล้วก็จะถูกแยกตัวเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่อีกมิติหนึ่ง และต่างคนก็ต่างจะกลับมาที่มิตินี้อีกครั้ง ในรูปร่างที่แตกต่างกันออกไป พอแตกสลายแล้วก็จะเคลื่อนย้ายไปยังมิติอื่นวนเวียนไปมาเรื่อยๆ มนุษย์มันก็เป็นได้แค่นั้นจริงๆครับ ใช่เลยครับ นี่เป็นการเฉลยที่มันดูเล็กน้อยมากๆ แต่ถ้าใครที่ได้ตามอ่านจริงๆนะครับ ผมบอกเลยว่าGantZเป็นเรื่องที่ไม่ว่าคุณจะอ่านสักกี่รอบ เรื่องราวของมันก็ยังคงสนุกอยู่ดีครับ และก็ไม่รู้เลยว่าจะได้พบกับมังงะดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนอีก แต่ต้องบอกเลยว่าแม้ว่าเรื่องราวของGantZเนี่ยมันจะได้จบไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังคงทิ้งปมปริศนาที่ไม่รู้ว่าสร้างขึ้นมาทำไม หรืออาจจะเป็นฉากที่แฝงความหมายเฉยๆนะครับ อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะมันไม่ได้มีการเฉลยนะ อย่างเช่นเรื่องราวของมนุษย์ในบอลGantZครับ ซึ่งเรื่องเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการเฉลยว่าเขาเป็นมนุษย์เทียมที่ถูกสร้างขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้มีการเฉลยเพิ่มเติมอยู่ดีครับว่าไอ้มนุษย์เทียมที่ทำออกมาเป็น interface เนี่ยทำไมมันถึงสามารถเดินออกมาได้ พูดได้ มีจิตสำนึก มีจิตนึกคิดอะไรคล้ายๆกับมนุษย์ปกติเลย ตรงนี้ไม่ได้มีการเฉลยนะครับ หรือจริงๆแล้วมันอาจจะมีเฉลยในภาคต่อของGantZภาคนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเรียกว่าภาคย้อนยุคดีนะ เป็นภาคGantZอีนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้อ่านนะ เพราะงั้นก็ยังไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ และเรื่องราวการปล่อยข้อมูลของGantZครับ คือต้องบอกเลยว่าใครที่ฟังผมเล่าแค่เรื่องราวข้างต้นเนี่ย มันก็ยังแบบเก็บรายละเอียดได้ไม่หมดนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันจะมีนักข่าวคนหนึ่งที่คอยไปทำข่าวใช่ไหมครับ แต่นักข่าวคนนี้ก็ตามสืบเรื่อยๆ จนกระทั่งได้พบกับที่ที่มันผลิตลูกบอลออกมาครับ ซึ่งเจ้าของโรงงานหรืออะไรแบบเนี้ยก็ให้นักข่าวคนนี้ถ่ายได้ตามสบายเลย อยากจะแพร่ข่าวหรืออะไรก็ตาม ทำได้ตามใจชอบเลยครับ แต่ผมสงสัยตรงที่มันมีความย้อนแย้งอยู่ สมาชิกGantZทุกคนเนี่ยถูกห้ามเผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับบอลGantZทั้งหมดเลยครับ แต่ว่าทำไมพอนักข่าวไปทำข่าวเนี่ยจะสามารถเผยแพร่เรื่องราวทั้งหมดได้ โดยที่เศรษฐีที่สร้างGantZขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้ปกปิดเรื่องนี้เป็นความลับแต่อย่างใดครับมันน่าสงสัยตรงนี้เนี่ยแหละ หรือจริงๆมันอาจจะเป็นความย้อนแย้งหรือความไม่สมเหตุสมผลของเรื่องก็ได้นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้จริงๆก็มี plot hole ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าพออ่านไปเนี่ยเราจะข้าม plot hole ตรงนั้นไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ บอกเลยว่าอาจารย์เก่งมากจริง และเรื่องราวสุดท้ายที่ผมว่ามันยังเป็นปมปริศนาเกี่ยวกับเรื่องราวของ GantZ ครับ นั่นคือเรื่องราวของน้ำตาสีเลือดครับ ที่เมื่อเราเข้าไปในห้องแห่งสัจธรรมเนี่ยทำไมจู่ๆทุกคนก็มีน้ำตาสีเลือดไหลออกมา ก็อันนี้อาจจะเป็นการตีความในเชิงความหมายหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าสำหรับผมมันก็ยังคงเป็นปมปริศนาที่ทำให้ผมเนี่ยต้องมานั่งขบคิดต่อครับว่ามันคืออะไรกันแน่นะ และเรื่องราวของ GantZ เนี่ยมันก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ดีมากจริงๆครับ อยากจะให้แฟนๆช่องนักสืบคุงนะครับได้ลองไปอ่านนะ และถ้ามีโอกาสนะครับผมอยากจะลองเอาศึกศึกหนึ่งใน GantZ เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับ แต่สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ